ดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่นะคะ ที่เชียงรายใกล้ๆที่ทำงานเราเองเดี๋ยวไปดูกัน
ตังค์อยู่ในรถอ่ะ
โอนก็ได้
ค่ะอันนี้ได้อยู่ป่ะ
โอนได้ ตอนนี้เรากำลังเดินไปนะคะ
แล้วก็มาถึงร้านกันแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เดินเข้าร้านกันเลย อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ มีให้เลือกเยอะแยะเลย นี่ก็ทีเด็ดของร้านนะคะ ไข่มุกน่ากินมากๆเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านที่ถ่ายมาให้ชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่เช็คอินนะคะ เออคาเฟ่ชื่อมงมองนี่คาเฟ่นั่นแหละค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชื่อร้านอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านที่เราไปถ่ายรูปกันได้ อยากบอกว่าถ่ายรูปสวยๆได้เยอะมากนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอารูปมาฝากท้ายคลิปนะ อันนี้ก็จะเป็นทางหน้าร้านของร้านกาแฟนี้ แล้วก็จะมีร้านกาแฟอื่นๆอยู่เว้นรอบๆด้วยนะ